พบกับช่องทางการรับชมช่อง 13 สยามไทยนะคะ ผ่านทาง www.13livetv.com ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ผ่านทาง YouTube 13 สยามไทย TVHD ค่ะ ทาง Facebook Page นะคะ search ได้เลยคำว่า 13 สยามไทยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางสำหรับชาวโซเชียล
สวัสดีครับ รายการทันข่าว ทันข่าวตอนนี้ข่าวมีอันเดียวที่เราจะต้อง ให้ความสนใจใครจะไปร่วมหรือไม่ร่วมกันแล้วแต่ท่านนะครับไล่นายก คือความชอบธรรมเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยไล่นายกนี่ก็มาจากคลิปหลุดแล้วนะครับไม่รู้ใครปล่อยไม่รู้แต่ว่ามันออกมาเนี่ยจังหวะนี้ได้ประโยชน์กับคนไทยทั้งประเทศนะครับทำให้เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรและก็ในเมื่อไม่ลาออกไม่ยุบสภาไล่ครับก็ต้องไล่ คือนักการเมืองเนี่ย ไม่มีนายแล้ว ตัวเองเป็นนายตัวเองคือเป็นผู้บริหารเป็นรัฐมนตรีอะไรเนี่ย เขาเนี่ย ก็ไม่มีผู้บังคับบัญชา เขาคือผู้บังคับบัญชายิ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยเบอร์หนึ่งเลยไม่มีใครเป็นนายและจริยธรรมของเขาต้องมีไม่มีถึงจะต้องออกนะครับตอนนี้ไปยื่นฟ้องจริยธรรมแล้วการที่ท่านไปหลอกล่อฮุนเซนอย่างเงี้ยท่านเป็นตัวผู้นำประเทศทำไม่ได้ทั้งทางลับและเปิดเผย ไปไม่ได้ครับเพราะว่าท่านกำลังเอาประโยชน์ของประเทศ ไป เล่นอะไรอยู่ อย่าลืมนะครับ คลิปของฮุนเซนที่หลุดเนี่ยท่านบอกอยากจะเอาอะไรก็บอกมาเดี๋ยวจะจัดให้แล้วก็ขอให้ท่านดูสวยๆหน่อยอะไรอย่างเนี้ยนะครับมันไม่ใช่แล้วคนฟังดูวินยูซนพึงเข้าใจได้ว่าอันเนี้ย เราเสียเปรียบ และ ก็พยายามเบี่ยงเบนประเด็นให้เป็นความผิดของฮุนเซนว่าไปปล่อยคลิปทำไมเรื่องส่วนตัวเนี่ยไม่มีใครเขาทำกันทำอย่างนี้ผิดมารยาทไม่ใช่แล้วครับคุณไม่ควรจะพูดเลย ถ้าเป็นคลิปหลุด กลับกันนะครับเป็นคลิปหลุด แล้วคุณแพทองธารเนี่ยไม่ได้พูดว่าจะเอาอยากจะลุงอยากจะเอาอะไรก็บอกมาเลยเดี๋ยวจะจัดให้แล้วก็ช่วยหลานหน่อยเถอะเขาจะว่าหลานอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว อย่างนี้มันดูเอาประเทศไปแลกแต่ถ้าคลิปหลุดและคลิปส่วนตัวโทรศัพท์ส่วนตัวคุณ แล้วคุณพูดว่า ลุง ถอนทหารออกเถอะ แล้วก็เปิดด่านซะ เราไม่มีทางเลือกแล้ว ถ้า ไม่ถอน ไทยก็ไม่ถอน ไทยก็พร้อมที่จะ สู้กันโดยไม่มีทางเลือกแต่เราไม่อยากทำเราอยากจะให้ค้าขายด้วยกันอะไรด้วยกันเราต้องปิดหมดแล้วตอนนี้สหรัฐเขาชี้แล้วว่าแหล่ง call center ใหญ่อยู่ที่เขมรเขากำลังเตรียมจะปราบแล้วถ้าไม่ไปร่วมมือเขาไม่บอกอะไรเขาเราก็โดนไปว่าเรา ช่วย พวก call center สิ ถ้าพูดอย่างเงี้ยแล้วหลุดเนี่ยอุ้งอิงดูสวยเลยไหมครับ สวยเลยไม่มีจะไปว่าอะไรไม่ได้เลยบอกขายช่องไหนไม่มีเพราะโทรบอกเลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้นะถ้าเผื่อไม่ถอยไปสู้กันอะไรอย่างนี้ก็โอเคหรืออย่าต้องถอยนะถ้าไม่ถอยทหารก็ไม่ยอมนะอะไรก็พูดไปเลยแล้วจะได้รู้ว่าเขาตีไพ่ยังไงไม่ใช่ช่วยหน่อยนะดูดีหน่อยนะเอาอะไรก็บอกมาให้ดูดีหน่อยเพราะคนไทยกำลังว่าแล้วทหารเนี่ยเขาไม่ใช่พวกเรานะอ้าวชิบหายแล้วบอกว่านี่เป็น แท็กติกหรือยุทธวิธีหรืออะไรการเจรจาไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผู้นำประเทศทำอย่างนี้ไม่ได้ ถึงได้เกิดกระแสแรงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วมาตอนนี้ด้วย ที่ เราเนี่ยเศรษฐกิจกำลังแย่ ภาษีทำ tariff ก็ลูกผีลูกคนอยู่ สหรัฐก็ไม่ชอบเราเพราะ เราไปเข้าร่วมกับบริกด้วยโอ้ไอ้ที่มีบริกมีบราซิลอินเดีย China ทั้งหลายแหล่เนี่ย แล้วก็เซาท์แอฟริกาเนี่ยแล้วก็ยังมีประเทศไปเยอะเราก็ไปร่วมด้วยเนี่ยมันดูยังไงยังไงอยู่สองข้างเนี่ยระหว่างอินโดแปซิฟิกกับบริกเนี่ยมัน ขั้วตรงข้ามกันทำไมเราอยู่สองข้าง ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเราก็โดนหลายหลายอย่างแล้วทั้งที่เราส่งอุยกูร์ให้จีนจีนควรจะมาเยี่ยมเรามาขอบคุณเขากลับไม่มาเลยเพราะว่าเขาโกรธหรือเปล่าเรื่องอินโดแปซิฟิกสมัยเศรษฐาไปลงนามไว้เราก็ไม่รู้นะครับเพราะเราไม่ใช่แล้วก็ส่วนอเมริกาก็โกรธที่ว่าเอ้ยไปส่งไอ้อุยกูร์ไปอ้าวแล้วทำไมไปอยู่กับบริกอีกแล้วก็อยู่กับนี่อีกเราก็ไม่รู้อีกเพราะเราไม่ใช่ นักการเมืองแต่ว่าวันนี้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เห็นไหมครับ เหตุการณ์มันน่ากลัวมากเลย แล้วมาถึงปัญหาของโลกอันนี้ยิ่งน่ากลัวใหญ่ อิสราเอลกับอิหร่านใส่กันแล้วครับ ก็ยังน่ากลัวแล้วนะครับมหาสหรัฐบอกออกมาจะใส่ด้วยนี่ดิครับเรื่องใหญ่แล้วพอสหรัฐบอกจะมาใส่ด้วยเอาเลยครับทางอิหร่านก็มีรัสเซียมีเกาหลีเหนือโอ้โห จีนหลายประเทศเลยช่วยเอาแล้วไม่ใช่หมูหมูแล้วเว้ยงานนี้แล้วอิหร่านเนี่ยคือ Persian คือชาตินักรบนะครับน่ากลัว น่ากลัวนะครับผมอ่านจาก เฟซบุ๊กของคุณนิติภูมินวรัตน์ชื่อเดิมนะครับชื่อใหม่เขา อะไรก็ไม่ทราบมันเป็นมิ่งรุจิลาลัยอะไรเนี่ยเขาบอกโอ้โห อิหร่านมี ขีปนาวุธ เป็นหมื่นลูกเลย โอ้โหมีรูปลงด้วยไม่หมูนะครับไม่หมูไม่หมูอันนี้น่ากลัวมากโลกจะ สะเทือนเลย เรา ไม่รู้วิธีแก้สักเรื่องหนึ่ง อย่าว่าแต่เรื่องไปถึงโน่นเลยครับเอาแค่จะยังไงก็ได้แล้วดูที่คนก็ถามว่าพอคลิปหลุดปั๊บกระทรวงต่างประเทศส่งหนังสือ ประท้วงถึงเขมรเลยเอาแต่ที่เวลามันบุกเรามาอะไรมาบอกให้ส่งจดหมายประท้วงเรียกทูตเขมรมายังไม่เคยทำจนทุกวันนี้เลยพออุ้งอิงปั๊บไปเลย รัฐมนตรีต่างประเทศไปยืนกับแม่อุ้งอิงเนี่ย ผมดูแล้วไม่ได้เรื่องแล้วมาเบี่ยงเบนประเด็นว่า เราต้องรักกันนะไม่ถ้าเราเนี่ยมาขับไล่รัฐบาลเนี่ยเราจะเข้าทางฮุนเซนเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าให้เข้าทางฮุนเซนเราต้องฉลาดต้องแบกแม่อุ้งอิงไปเป็นนายกตลอดกาล เฮ้ย ท่านทำผิดท่านต้องรับผิดชอบแล้วแล้วนี่เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่อง ของอธิปไตยของประเทศเรา ท่าน ยังบอกว่าจะอยู่ต่อเพื่อจะทำไม่ออกไม่ยุบสภา ไล่ครับประชาชนก็ไปไล่นะ เอาก็คงไปรวมกันเยอะนะครับว่าไปไล่มันเกิดอะไรขึ้นผีซ้ำด้ำพลอยหรือเปล่าเนี่ย เราดูแล้วเราก็เหนื่อยนะครับทั้งเศรษฐกิจด้วยเพราะฉะนั้นมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยเกียรติศักดิ์ศรีไม่มีแล้วแล้วก็มีกินมีใช้ก็ไม่มีแล้วก็ ไม่รู้จะไปกันยังไงนะครับถ้าเรายอม ให้ผู้ที่ความสามารถไม่ถึงนายกเป็นนายก ประเทศ จะสู่หายนะหรือเปล่า ต้องช่วยเองคิดดูนะครับแล้วกระแสคนไทยเนี่ยเวลารักชาติแล้วเนี่ยเขาไม่ฟังเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับเขาก็จะลุยท่าเดียวเลยคนไทยเขาจะลุยท่าเดียวแล้วท่านดูให้ดีนะครับว่าท่านยังจะอยู่ได้ไหมเดี๋ยว ลงถนนแล้วคนจะไปอีกเยอะเลยทำไมคนไทยต้องเป็นอย่างนี้นะยังไงก็ไม่ออกยังไงก็ไม่ไปยังไงก็ไม่ยุบกูจะเป็นนายกตลอดกาลขอเวลาหน่อยช่วยกันหน่อยสนับสนุนหน่อยเดี๋ยวกูจะไปฟัดกับฮุนเซนก็คำพูดอย่างนี้เชื่อถือไม่ได้คนที่เคยโกหกหรือคนที่โกหก พุทธวจนะบอกคนที่โกหกไม่ทำชั่วอย่างอื่นไม่มีครับ ไม่มีเลยนะครับโอ้โห เอาละลองดูว่าเป็นยังไงวันนี้มีข่าวตลกๆนะครับว่าท่านนายกโดนไมค์เขกหัวเอาไปดูนี่ไมค์เขกหัวหรือมันพลาดไปโดนเอาดูสิ50วิเอง
ท่านนายกครับเมื่อสักครู่ได้พูดคุยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อย่างไรไหมครับ คุณผู้ชมตอนนี้ทางแม่ทัพภาคที่2ก็ได้มาพบกับพี่น้องประชาชนที่ได้เตรียมดอกไม้มามอบให้ ด้านหน้านี้นะครับ
คนมันเยอะใช่ไหมครับ คนมันเยอะใช่ไหมครับ คนมันเยอะใช่ไหมครับ
หัวเลย ใจเย็น
<laughs>
อ๋อพลาดไปโดนมาครับเลยคนนี่ก็สะใจอยู่แล้วเลยบอกไม่เขกหัวเลยโอ้ยเป็นงั้นแล้วเธอโกรธมากกว่านี้นะครับอะไรนิดนึงไม่ได้เลยแต่ตอนนี้รู้ว่าเรตติ้งเนี่ยมันติดลบแล้วก็เลยอืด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 ไปดูอีกอันหนึ่งนะครับที่ เขาขอโอกาสว่าเนี่ย คนไทยต้องรักกันนะอย่าไปหลงกลฮุนเซนนะต้องสนับสนุนเพราะว่าเขากับทหารเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเขาขอโทษแล้วเขาจะขอแก้ตัวแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดเชื่อได้เลยครับไปฟังดูสิครับ
นี้ก็ได้มีการเชิญ หน่วยงานความมั่นคงนะคะแล้วก็กระทรวงต่างประเทศแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมาพูดคุยถึงเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นนะคะก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันต้องขออภัย พี่น้องประชาชนนะคะคนไทยทุกๆคนที่ มีในเรื่องของกรณีที่มีคลิปเสียง หลุดออกมาระหว่างที่ดิฉันคุยกับผู้นำทางกัมพูชานะคะก็จริงๆเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะคะตัวดิฉันเองค่ะได้มีโอกาสได้คุยกับทางแม่ทัพภาคที่2นะคะแล้วก็ทางกองทัพอธิบายถึงเจตนาว่าเป็นเพียง แทคติกของการสื่อสาร ที่จะเจรจานะคะต่อไปว่าเราจะต้องแสดงความเข้าใจเขาก่อนแล้วก็เพื่อจะคุยถึง detail ต่อๆไปนะคะเพื่อจะให้เป็นการต่อรองเพื่อให้การปะทะนั่นน่ะหยุดลงนะคะอันนี้คือความตั้งใจที่แท้จริงว่าต้องการจะให้สถานการณ์สงบสุขเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ทราบจริงๆว่า จะมีการอัดคลิปและเผยแพร่แบบนี้นะคะก็ได้ทำความเข้าใจกับทางกองทัพเรียบร้อยแล้วนะคะทางกองทัพก็ รับฟัง แล้วก็บอกว่าวันนี้เองเนี่ยเราต้องร่วมมือกันนะคะเพื่อที่จะผนึกกำลังเอาไว้นะคะคนไทยทุกๆคนก็ต้องผนึกกำลังเอาไว้เช่นกันค่ะเพราะว่าวันนี้เองค่ะทุก ภาคส่วนนะคะได้ สรุปไว้ว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติอันนี้คือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาตินะคะอันนี้ไม่ใช่ภัยคุกคามเล็กๆของ ประชาชนหรือว่าของอะไรที่จะ พูดถึงเรื่องว่ารัฐบาลกับกองทัพต้องมาสู้กันนะคะวันนี้เราไม่มีเวลาที่จะมาทะเลาะกันเองแบบนี้ค่ะเราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้และนี่คือสิ่งที่เห็นตรงกันแล้วก็ยินดีที่จะ support รัฐบาลยินดีที่จะ support กองทัพทุกรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนใดๆก็ตามที่ทางกองทัพต้องการนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจ ว่าจะทำร่วมกันค่ะ แล้ววันนี้เองค่ะ การที่เราจะออกมาทำอะไรหรือว่าตัดสินใจในมิติต่างๆนะคะเราต้องคำนึงถึงประชาชนคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาด้วย นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าประชาชนตรงชายแดนด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องนึกถึงแล้วก็ต้อง ให้ความมั่นใจให้ความปลอดภัย กับพี่น้องประชาชนตรงนั้นด้วยค่ะวันนี้นะคะกระทรวงต่างประเทศเองนะคะมี ได้ย้ำการ ดำเนินการโดยสันติวิธีนะคะแล้วก็ผ่านกระบวนการทวิภาคีค่ะแล้วกระทรวงต่างประเทศค่ะก็ได้เชิญเอกอัครราชทูตนะคะของกัมพูชาประจำประเทศไทยค่ะเพื่อมายื่นหนังสือประท้วงนะคะเพื่อแสดงความผิดหวังอย่างยิ่งต่อการกระทำของผู้นำกัมพูชาค่ะอันนี้จริงๆทั่วโลกไม่มีใครทำแบบนี้นะคะที่ผู้นำคุยกันไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่ๆที่มีการตกลงกันหรือมีการพูดคุยเจรจาใดๆเนี่ย ถ้าไม่ได้บอกก่อนว่าจะมีการอัดคลิปเป็นการ official ที่คุยกันเช่นเวลาที่ ทุกท่านจะได้เห็นว่าดิฉันโทรไปแสดงความยินดีกับประเทศต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะติดต่อทางกระทรวงต่างประเทศเป็นโปรโตคอลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ทราบว่ามีการอัดคลิปเกิดขึ้นนะคะแต่แบบนี้เนี่ยเป็นการโทรคุยส่วนตัวโดยมือถือส่วนตัวของดิฉันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำแบบนี้ก็ถือว่าไม่ควรเป็นที่ยอมรับต่อทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ รัฐบาลไทยนะคะก็กับกองทัพนะคะก็ขอแสดง ความ รับผิดชอบในเรื่องของการปกป้องอธิปไตยนะคะที่เรากำลังดูแลร่วมกันนะคะแล้วก็ขอยืนยันอีกครั้งว่า ทางรัฐบาลกับกองทัพเองเป็นหนึ่งเดียวกันก็อยากให้พี่น้องประชาชนเป็นหนึ่งเดียวกับเราด้วยนะคะเพื่อที่จะสามัคคีเอาไว้ในชาติปกป้องอธิปไตยของเราไว้ แล้วก็ เวลานี้ที่เคยบอกไปค่ะไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมาสู้กันเองนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น ดิฉัน ก็ ต้องขออภัยในความที่ไม่ทราบจริงๆว่ามีการ อัดคลิปแบบนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยดิฉัน รับทราบดีแล้วก็ ต่อจากนี้ค่ะก็จะ ระวังนะคะในเรื่องของการพูดคุยให้มากขึ้นค่ะและแน่นอนว่า ทางกองทัพที่เราคุยกันเนี่ย เรามั่นใจอย่างหนึ่งว่า ถ้าเรารวมกันเป็นหนึ่งถ้าเราสามัคคีกันเนี่ย เราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างแข็งแรงได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านฟังแล้วท่านรู้สึกยังไงผมรู้สึกเหมือนท่านนะครับ ในสายตาของ คนทำข่าวมา17 ปีนะครับ ไม่สมเหตุสมผลครับ ไม่ใช่ว่าท่านพูดไปแล้วเขาเอามาเปิดเขาผิดท่านพูดผิดครับท่านเอาประเทศไปเป็นเครื่องต่อรองแล้วท่านอ้างมาเป็นแท็กติกเป็นอะไรทั้งหลายแหละมันฟังไม่ขึ้นแล้วล่ะครับคนเขากลัวแล้วและจะให้ท่านไปทำอีกเนี่ย เขาคงไม่ยอมแล้วล่ะครับแล้วท่านก็จะบอกท่านไม่ออกแล้วก็ท่านไม่ยุบเพราะฉะนั้นเนี่ย คนเขาก็ไปไล่พอพิชิตเขาก็เตรียมตัวเต็มที่แล้วเขาก็จะไปกันเต็มที่แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยท่านต้องแสดงความรับผิดชอบมีจริยธรรมนะครับพลาดไปแล้วประชาชน ไม่ไว้ใจแล้วท่านก็ต้องออกนะครับท่านก็ต้องออก นี่เลยครับ ข่าวหนึ่งนะครับ เขาจะนัด ชุมนุมใหญ่ไล่รัฐบาลวันที่28เนี่ยนะครับ เขาก็มาแล้วก็ไปไล่แล้วนะครับเตรียมตัวไล่กันแล้วล่ะอยู่กันได้ยังไงล่ะงานนี้นะครับ โอ้โหมันเต็มที่จริงๆคลิปที่2หมอตุลเนี่ยเขาก็เปิดแคมเปญล่าชื่อไล่แพทองธารหมดเวลานายก ขายชาติจากข่าวไทยโพสต์เนี่ยคนไทยที่รักชาติเยอะนะครับเยอะนะครับ ข่าว3แม่ทัพภาค2นะครับก็ เป็นเชียร์ท่านนะครับทหารเราเชียร์แล้วไม่ต้องให้กำลังใจท่านสู้อยู่แล้วกำลังใจท่านเหลือเฟือแล้วท่านโดนกล่าวหาว่าเป็นพวกฝ่ายตรงข้ามกับนายกกับฮุนเซนไปแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าท่านอยู่ฝ่ายไหนนะครับแต่รู้อย่างเดียวว่าท่านรักษาชาติท่านรักชาติไทยท่านป้องกันชาติไทยเราได้แค่นั้นเป็นพอแล้วครับนั่นคือหน้าที่ของทหารนะครับ นี่นะครับโอ้โหท่านก็แหมอดทนมากนะครับ เอาอีกแล้วนะครับข่าว4เขมรเนี่ย ยกขโยงไปร้องเพลงที่ปราสาทตาควายอีกแล้ว แล้วอันนี้ยังไงล่ะครับอันไหนยังไงอะครับ เอาไหนอะครับบอกว่าคุยกันรู้เรื่องไหนว่าอย่างนั้นแล้วไหนจะไม่มีแล้วแล้วยกไปร้องเพลงแล้วทหารก็ไปไม่ได้เพราะไม่ค่อยกล้าไปเพราะถ้าไปปั๊บเนี่ยก็จะโดนรัฐบาลว่าหรือเปล่า ผมก็ ไม่แน่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับทหารไทยก็เข้าไปห้ามนะครับแต่เขาก็มีจริงๆแล้วเขาต้องทำมากกว่านี้แต่เขาไม่กล้าอะไรหรือเปล่าเพราะเขากลัวคนไทยก็ไม่ได้กลัวเขมรหรอกนะครับ โอ้มันอันนี้มันก็ แล้วทำไมรัฐบาลแพทองธารที่เป็นผู้นำไม่บอกล่ะครับว่าถ้าเข้ามาทหารต้องขับไล่ออกไปทำไมไม่พูดล่ะครับ ทำไมไม่บอกทหารห้ามให้เขาเข้าล่ะครับเพราะเป็นดินแดนไทย หรือท่านบอกว่า no man land อีก ให้ในภูมิธรรมไปพูดอีกครับ ไม่รู้ว่าดินแดนใครอีกมันไม่ได้แล้วนะครับ แหม แล้วก็ ข่าว5คปท.เขาก็ตอกหน้านะครับตอกหน้าบิ๊กอ้วนเลยอย่าเบี่ยงเบนประเด็น หลัก คำพูดที่ไปเจรจาเนี่ย ประชาชนเขารับไม่ได้ เขารับไม่ได้นะครับ เขารับไม่ได้เลย ดูคุณจตุพรนะครับ จตุพรบอกนายกเป็นคนของฝ่าย ตรงข้าม ปล่อยให้บริหารประเทศต่อไปไม่ได้อีกแล้วเอาขึ้นแล้วนะครับโอ้โหทันใจเลยปล่อยให้บริหารประเทศต่อไม่ได้แม้แต่วันเดียว พรรคไหนฟังคลิปเสียงแล้วยังร่วมรัฐบาลต่อ คุณรู้จักคำว่าพายเรือให้โจรนั่งมั้งแต่อันนี้ไม่ใช่กำลังจะพายเรือไปขายชาติ ชื่นชมครับตบมือให้จตุพรครับใช้ได้เลยเอาศิลปินแห่งชาติบ้าง ศิลปินแห่งชาตินี่ก็ผมชอบนะครับอาจารย์เฉลิมชัยเขาลาออกแล้วครับเขาบอกว่าถ้าเขาเป็นศิลปินแห่งชาติเขาทำนี่ไม่ได้ทำโน่นไม่ได้เขาก็ออกมาบอกเลยว่าชาติกูชีวิตพวกกูกูพร้อมเสียสละ พวกเกิดบนแผ่นดินนี้แล้วเอาแต่แดกเอาแต่ได้ไม่รักชาติเหนือชีวิตมึงจันไรไร้ค่า นั่นคือสไตล์ ของเฉลิมชัยนะครับ ในข่าวที่6ก็อาจารย์เฉลิมชัยผมชอบเขามากฉลาดขนาดไหนก็ตามแต่ชีวิตมึงล้มเหลวสรุปมึงก็ยังโง่อยู่ นี่เลยนะครับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับนี่ศิลปินชื่อดังและลาออกแล้วบอกเลยว่ามึงยังโง่อยู่ นี่เลยโอ้โหสุดยอดครับอาจารย์เฉลิมชัยครับว่างๆวาดรูปให้ผมบ้างดิครับนะครับแหมใช้ได้เลยผมชอบรูปอาจารย์อย่างสวยมากเลยถ้า อาจารย์เฉลิมชัยนี่ก็วาดรูปเกี่ยวกับสวรรค์นะครับเทวดาสวยแต่ก็คุณตะวันดัชนีก็นรกเลยโอ้โหรูปท่านคลาสสิกมากเป็นรูปแอบสแตรกดูแล้วจินตนาการไปได้108,009ก็เก่งคนละแบบนะครับแต่เป็นศิลปิน มาจากทางเหนือด้วยกันนะครับ โอ้โหข่าว7นี่น่ากลัวนะครับ ทำไม ฮุนเซนกล้าถึงขนาดนี้ อัลจาซีรา แฉคลิปเสียงคล้ายฮุนเซนสั่งไล่ล่านักเคลื่อนไหวที่ลี้ภัยในไทยเอาล่ะเสียงคล้ายฮุนเซนหรือเสียงฮุนเซนเลยเขาก็กลัวฟ้องเขาก็อาจจะเสียงคล้ายมั้งครับนี่เลยนะครับทำไมเขาทำได้เขาที่แล้วเขาก็มายิงนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามในประเทศไทย ใช่หรือเปล่าแต่ว่าตามมาจากเขมรเลยพอรถจอดในเมืองไทยลงในประเทศก็ซัดโป้งเดสมอลเล่หงิกมากล้องด้องเลย โอ้โห นี่แหละครับเอ๊ะทำไมเขากล้าทำในเมืองไทยเพราะฉะนั้นที่ สองตระกูลที่ใกล้ชิดกันมีเอี่ยวกัน ก็เข้าข่ายจริงสิครับ ข่าว8นะครับ เมืองคอนนับพัน รวมตัวไล่นายกร้องเพลงหนักแผ่นดินนะครับเป็นเพลงของสันติลุนเพนะครับโอ้โหลานตะเคียนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนครศรีธรรมราชแหล่งประกาศพระธรรมเกริกไกรนี่เลยครับพระพุทธศาสนาเข้าครั้งแรกก็ที่นครศรีธรรมราชนะครับก็มีพระบรมสารีริกธาตุที่นั่นก็มีเรารู้จักจตุคามรามเทพก็จากที่นั่นแหละครับคือเทพที่เฝ้า ทางขึ้น ที่เจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่เราโอ้โหตอนองค์เป็นล้านนะครับจตุคามรามเทพตอนหลังก็พอคนไม่นิยมก็ด้อยลงมาพระที่เป็นพระก็จะราคาคงที่แต่พระที่เป็นเทพราคาก็จะด้อยลงมานะครับจตุคามรามเทพนี่เป็นเทพนะครับแต่ส่วนพระหลักเบญจภาคีเนี่ย อันเนี้ยราคาดูไม่จืดเลยนะครับสมเด็จนี่รวม2วัดเลยวัดระฆังกับวัดบางขุนพรหมแถมเกศชโยอีกหนึ่งก็ไล่ตามลำดับสมเด็จวัดระฆังนี่ ไม่ล้านไม่มีนะครับมันจะเป็นล้านเป็น10 ล้านเป็นร้อยล้านนะครับถือว่าเป็นสุดยอดแห่งพระเครื่องเลยแล้วรองลงเป็นพระรอดพระรอดนี่เป็นพันปีเลยของสมัยพระนางจามเทวีนะครับอันเนี้ยแหมเขาสุดยอดมากพระรอดเสร็จก็เป็น ผงสุพรรณ นี่เลยผงสุพรรณเสร็จโอ้ยสุดยอดซุ้มกอซุ้มกอนี่มาดังตอนไหนครับเขาบอกซุ้มกอนี่ ขุดพบกรุในสมัยรัชกาลที่6พระทางเหนือนะครับซุ้มกอนี่เพราะมีรูปกอไก่เลยเรียกซุ้มกอลงไปในกรุไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยครับเพราะเขียนคำจารึกไว้เยอะจางหมดแล้วน้ำมันลงเพราะพระเป็นพันปีเท่านั้น สุดท้ายคำนี้คำเดียวพระองค์เป็นล้านเลยครับ มึงมีกูแล้วไม่จนโอ้โห โอ้โหจำไว้เลยครับซุ้มกอนี่นะครับโอ้โห แล้วก็อีกอันหนึ่งก็พระ กำแพงนี่นะครับก็ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งเบญจภาคีเหมือนกันมีพระ เบญจภาคีนี่โอ้โหพวงหนึ่งนี่ห้อยไปนี่อย่างธรรมดาธรรมดาต้องมีสัก30นะครับไม่ใช่30 บาทนะครับ30 ล้านนะครับอีกอันนึงก็เป็นผงสุพรรณ โอ้โหสุดยอดนะพระในเบญจภาคีจะเป็นพระที่เกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะครับส่วนพระที่คงกระพันก็เป็นพระฝ่ายบูก็มีขุนแผน นี่เลยครับขุนแผนนี่ถือว่าโอ้โห พระร่วงรางปืนโอ้โหจอมพลสฤษดิ์แขวนองค์เดียวนะครับพระร่วงรางปืนเหนียวยิงไม่เข้าเนี่ยครับพวกนี้นั่นเลยสุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับมเหสวนโอ้โหไอเสือมเหสวนแขวนพระมเหสวนยิงไม่ออกฟันไม่เข้านี่แหละครับพระเหนียวทั้งหลายแหละแต่ว่าพระเหนียวคงกระพันชาตรีก็สู้พระเมตตามหานิยมไม่ได้นะครับแต่ตอนหลังขุนแผนนี่นอกจากเหนียวแล้วเป็นพระ ถ้าใครมีแล้ว หญิงหลงรักนะครับ ขุนแผนนะครับเบญจภาคีนี่โอ้โหใครมีก็สุดยอดเลยนะครับแต่พระสมเด็จ ที่บอกสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมและเกศชโยเนี่ย ทำไมถึงราคาสูงนักพระเพิ่งจะไม่ถึง200 ปีเพราะผู้สร้างเนี่ย สุดยอดครับคือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตแล้วประวัติเนี่ยสุดยอดมีครั้งหนึ่งนะครับ เขาบันทึกไว้ในประวัติของสมเด็จวัดระฆัง นายอำเภอ ท่านปราบโจรดักยิงตลอดฆ่าโจรตลอดสมัยก่อนนายอำเภอก็เป็นคนปราบนะครับก่อนที่ กฎหมายการสอบสวนจะมาอยู่กับตำรวจเนี่ยครับอยู่กับอำเภอก่อนนายอำเภอคนนี้สุดยอดก็นั่งรถกลับไปที่อำเภอตัวเพื่อจะลง ไอ้พวกที่อยู่ทางโน้นมันก็ดักยิงเลยโอ้โหดักยิงที่ท่ารถเลย ก็ปรากฏนายอำเภอไปแล้วกันนั้นอ่ะ แล้วก็ลงไปเอ๊ะ นายอำเภอถึงบ้านไม่ตายลูกพี่ใหญ่บอกเฮ้ยกูให้มึงไปยิงนายอำเภอทำไมมึงไม่ยิงว่าเขาลงรถอ่ะ ไปยิงทั้ง4 คนนะบอกไม่เห็นมีนายอำเภอเลยบอกเอ้าแล้วมึงไม่เห็นนายอำเภอแล้วมี เฮ้ยแล้วนายอำเภอมาลงเขาบอกมาก็มาด้วยกันนั่งคุยบอกอ๋อเห็นมีพระธุดงค์องค์หนึ่งลงจากรถมาอ้าวเห็นหรือยังครับนี่แหละครับอิทธิฤทธิ์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตครับนี่เลยครับแหมเกาะกำบังเห็นไหมครับ นี่ออกมาให้เป็นอย่างนั้นเลยอุ้ยสมัยก่อนมีวิชาเยอะนะครับวัดอุทยานเนี่ยหลวงพ่อเพิ่มได้มีวิชาล่นระยะทางในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับคนหนีกันไปอยู่วัดอุทยานเยอะอาหารไม่พอหลวงพ่อเพิ่มพายเรือเนี่ยนะครับ ไปบิณฑบาตเฉพาะแถวนั้นไม่พอแล้วครับ เอาอาหารไม่อาหารอยุธยาท่านย่นระยะทางได้พอเลี้ยวหัวคลองบางกอกน้อยไปโผล่อยุธยาเลยไอ้คนตามไม่จะเอากลับมาหมดหลวงพ่อเพิ่มมาแล้วอาหารเต็มลำเลยก็เลยเป็นเกจินะครับนี่แหละครับ แล้วคำพูดของหลวงพ่อเพิ่มที่ผมเนี่ยเป็นเมื่อสัก 6-7 ปีที่แล้วเป็นมัคคทายกอยู่โอ้โหหลายปีเลยครับคนมาทำบุญจากวัดเล็กๆเป็นวัดใหญ่หลวงพ่อเพิ่มเนี่ยบอกไว้เลยว่า คนแถวนั้นเนี่ยท่านเป็นเกจินะครับ จะรวยเป็นเศรษฐีทุกคนชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่าเฮ้ยหลวงปู่เพิ่มเอาละ นั่งกสิณมากเพ่งภาวนาหลวงพ่อเพิ่มนี่นั่งโคนมะขามทั้งคืนนะครับท่านเพ้อไปแล้วล่ะเป็นบ้าไปแล้วก็ไม่มีใครว่าอะไรบอกอ้าวลูกมันจะรวยทุกคนได้ไงเวลาผ่านไป50 ปีก็แล้ว70 ปีก็แล้วขอโทษถนนกาญจนาภิเษกตัดผ่านครับเป็นเศรษฐีทุกครอบครัวเลยโอ้โห วัดอุทยานจากวัดเล็กๆดังเลยคนไปบริจาคเงิน ทางเอาทางออกถนนใหญ่เลยนี่แหละครับพระสมัยก่อนเนี่ยสุดยอดนะครับการเมืองตบด้วยพระจะได้สบายใจครับมีพระห้อยหรือยังครับ มีไว้ก็ดีนะครับ พุทธคุณเป็น ของดีนะครับแต่ว่าจะดีกว่านั้นถ้าเรา ปฏิบัติธรรม อย่าลืมนะครับอย่าไปโกหกใครเพราะพุทธวจนะบอกว่า คนที่พูดโกหก ไม่ทำชั่วอย่างอื่น ไม่มีลาละครับสวัสดีครับ
ช่อง13สยามไทย